สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง นานา เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้หนุ่มพบกับช่องหนุ่มบ้านนอกคอกนาครับวันนี้ วันนี้มาซ่อมครับหนูครับจอดรถไถไว้นานครับ ยางแบนเลยพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ออกงาน ยางแบนซะงั้น นะครับน่าจะเหยียบตะปูนะครับ เขาบอกว่าเหยียบตะปู วันนี้ก็เลยมันต้องมาถอด ถอดรื้อ หาร้าน ปะ โหดูครับ นี่ครับน่าจะเป็นรูนี้ฮะนี่ รูตะปูแน่นอนเลยโอ้โห จอดนานจนยางแบน ดู วันนี้ไม่ได้เอางานเลย ช่วงนี้ยังไม่มีงานครับช่วงนี้จอดทิ้งอย่างเดียวเลยครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยว ถอดล้อก่อน